มนต์เสน่ห์อัตลักษณ์อันน่าหลงไหล กาแฟของไทย สู่การปักหมุดกลางใจเวทีโลก กาแฟดอยช้าง ดอยช้าง ความงดงามแห่งวิถีชีวิตชนเผ่าชาวเขา ที่ยังคงหลงเหลือไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ในตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ด้วยลักษณะแห่งภูมิศาสตร์อันโดดเด่นของดอยช้าง ที่ตั้งอยู่บนระดับความสูง 1,000 ถึง 1,700 เมตร จากระดับน้ำทะเล และมีที่ราบเป็นเนินแคบๆ ตามบริเวณสันเขาและหุบเขาอยู่ระหว่าง8% ถึง 35 อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางดิน ในพื้นที่เป็นดินร่วนปนทรายแป้ง หรือดินร่วนที่เกิดจากการสลายตัวผุพังของหินและแร่ธาตุ มีอินทรีย์วัตถุสูง สามารถระบายน้ำได้ดี มีน้ำซึมไหลตลอดทั้งปี ผนวกกับมีสภาพภูมิอากาศหนาวเย็นตลอดปี จึงเหมาะแก่การปลูกพืชเมืองหนาว เช่น ชา สตรอเบอรี่ รวมถึงกาแฟอาราบิก้าชั้นเลิศ กาแฟดอยช้างเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้เกษตรกรบนพื้นที่ดอยสูงต่างๆทางภาคเหนือได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีอาชีพที่ยั่งยืนมั่นคง แก้ปัญหาการทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่น จึงได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรชาวเขาปลูกพืชเมืองหนาวทดแทน เช่น แมคคาเดเมีย บ๊วย ท้อ รวมถึงกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์ชั้นเยี่ยม ที่ได้ผ่านการทดลองและวิจัยอย่างต่อเนื่อง จนพิสูจน์ให้ทั่วโลกเห็นเป็นประจักษ์ว่า ดอยช้าง เป็นแหล่งปลูกกาแฟคุณภาพสูงแห่งหนึ่งของโลก ขอบเขตการปลูกกาแฟดอยช้าง อยู่ในหุบเขาดอยช้าง เขตอำเภอวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของประเทศ
กาแฟระยะเพาะของมันก็อยู่ในระหว่าง1ปีครับ ถ้าเพาะปีนี้ในช่วงของเมษาช่วงปีหน้าก็คือเมษาพฤษภาเราก็สามารถปลูกได้ครับ ระยะเวลาออกผลของมันเนี่ยประมาณ 3-4 ปีขึ้นไปมันก็ให้ผลผลิตแล้ว จากนั้นทุกๆปีมันจะให้ผลผลิตครับ
ดอยช้างเราครับเราจะเก็บเฉพาะเมล็ดที่สีแดงสุกเต็มที่เท่านั้นครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการคัดแยกเมล็ดเอาเมล็ดที่น้ำหนักมันไม่ได้มาตรฐานนะครับก็จะคัดออกไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ process ตามฉบับดอยช้างเงี้ยครับ
ความพิถีพิถัน ในแต่ละกระบวนการผลิตและแปรรูป ไปจนถึงการคัดสรรจนได้ขั้นตอนที่เหมาะสมที่สุด ในการสร้างสรรค์รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ ของกาแฟดอยช้าง ผู้บริโภค จึงสามารถมั่นใจได้ว่า ทุกเมล็ดกาแฟที่ถูกนำมาบดคั่วให้กลายเป็นกาแฟในแก้วที่ดื่มนั้นคือเมล็ดกาแฟที่ถูกคัดเลือกมาแล้วด้วยหัวใจอย่างดีที่สุด ลักษณะทางกายภาพอันโดดเด่นของกาแฟดอยช้างคือเมื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตกาแฟสารจะมีสีเขียวอมฟ้าหรือสีเขียวอมเทามีเมล็ดไม่สมบูรณ์หรือเมล็ดขนาดเล็กไม่เกิน10%ซึ่งมีความชื้นไม่เกิน12%ถึง13%แบ่งตามเส้นผ่าศูนย์กลางได้3ระดับคือขนาดใหญ่กว่า 6.95 มิลลิเมตรขึ้นไปขนาดระหว่าง 6.1 ถึง 6.9 มิลลิเมตรขนาดเล็กกว่า 6.1 มิลลิเมตร กาแฟคั่วบดมีความหอมพิเศษรสชาติกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีคาเฟอีนไม่สูงคือไม่เกิน1.5% ของน้ำหนัก ความลงตัวระหว่างพื้นที่เพาะปลูกกับลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสมประกอบกับการดูแลเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันส่งผลให้กาแฟดอยช้างขึ้นแท่นทำเนียบกาแฟคุณภาพเมืองไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ นอกจากนี้กาแฟดอยช้างยังถือเป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟชาวไทยเชื้อสายชนเผ่าด้วยการเป็นกาแฟอาราบิก้าสัญชาติไทยที่สามารถปักหมุดบนแผนที่กาแฟโลกผ่านการการันตีด้วยมาตรฐานระดับสากลอาทิ USDA Organic EU Organic Farming EU Geographical Indication และ Specialty Coffee Association สร้างชื่อเสียงในการเป็นกาแฟคุณภาพระดับโลกและคว้ารางวัลความสำเร็จมากมายได้อย่างสมศักดิ์ศรี
พูดถึงเรื่องของ GI สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือมันเป็นการบ่งบอกที่ว่าคือเรามี สินค้า ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกครับนี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ในส่วนของหมู่บ้านดอยช้างเนี่ยความเป็นอยู่เปลี่ยนไปเยอะมากจากเมื่อก่อนนะครับครอบครัวหนึ่งก็อาจจะมีรายได้ไม่กี่หมื่นตอนนี้เป็นหลักล้านนะครับ มูลค่าก็คือมหาศาล ครับ
กาแฟเนี่ยครับ ถ้าต้นทางดีเนี่ยปลายทางก็จะดี ผมเนี่ยเริ่มทำกาแฟคุณภาพระดับนี้เนี่ยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเราตั้งใจทำมากเลย แต่ว่าเราต้องขายในราคาที่ไม่ได้ต่างจากคนที่ทำแบบพื้นๆคือไม่มีอะไรมากำหนด หรือว่าสร้างความเชื่อมั่นว่าเราทำดีแล้วนะ หรือว่ากาแฟเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆเนี่ยเรามี GI เป็นของตัวเองเนี่ยมันจะสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็มันจะทำให้คนรู้จักเยอะขึ้น แล้วก็มันจะ สามารถสร้างมูลค่าได้ด้วย คือมันจะยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง
เราก็ขอบคุณที่ให้โอกาสคนดอยช้างได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คุณค่าอันน่าหลงไหลจากยอดดอยเมืองไทย ถูกถ่ายทอดผ่านกาแฟอาราบิก้าชั้นเลิศ วันนี้กาแฟดอยช้าง สามารถเข้าไปอยู่บนมาตรฐานกาแฟระดับโลก ที่สามารถเฉิดฉายอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างภาคภูมิ ดังคำกล่าวที่ว่า กาแฟดอยช้าง เอกลักษณ์กาแฟไทย สุดยอดกาแฟโลก